ดี ก็คิดว่ามีค่าพอ ที่แท้คือเธอใช้รอ ให้เขาเดินกลับมา กอดไว้แค่ชั่วคราว รอน้ำมันบอกได้ อยู่คนกลัวกลัวก็กล้ามันไปนาน ก็หลงว่าเธอหายใจ ก็ฝันไปเองว่าจริง ที่แท้ก็เป็นแค่สิ่ง แค่เงาเป็นวัน ได้ฉันแค่ร่างกายเท่านี้ที่พบ ส่วนเวลาจะยาวหรือสั้นก็แล้วแต่เธอ เป็นได้เพียงแค่คนทั่วไปที่เธอว่าใช้เพื่อคั่นเวลา คำว่ารักไม่มีราคาคือความเหงาใจ หลอกตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าตอนจบเป็น แบบไหนแค่คั่นเวลาเข้ามาฉันไปถูกไหมเธอ ลืมไม่ลง กับเขาคงเป็นเรื่องใหญ่ รักคงฝังใจ ไม่ฟื้นชะตา เธอนี้ก็มาพอ กับฉัน ก็ผ่านมา จะเจออะไรก็ได้ก็ตามแต่เธอ โอ้ เป็นได้เพียงแค่คนทั่วไปที่เธอไว้ใช้เพื่อคั่นเวลา คำว่ารักมันมีราคาคือความเหงาใจ หลอกตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าตอนจบเป็น แบบไหนแค่กันเวลาเข้ามาฉันไปถูกไหมเธอ ที่เธอไว้ใช้เพื่อคั่นเวลา คำว่ารักไม่มีราคาคือความเหงาใจ หลอกตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าตอนจบเป็น แบบไหนแค่คั่นเวลาเข้ามาฉันเป็นได้เพียงแค่คนทั่วไปที่เธอไว้ใช้เพื่อคั่นเวลา คำว่ารักไม่มีราคาคือความเหงาใจ หลอกตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าตอนจบเป็น แบบไหนแค่คั่นเวลาเข้ามาฉันไปถูกไหมเธอ ถูกไหมเธอ ถูกไหมเธอ